เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ สิบแปด สัญญาว่าจ้างที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไป ปนัสยาจรดปลายปากกาเซ็นชื่อลงไปในสัญญาว่าจ้างทั้งสองฉบับ เมื่ออ่านสัญญาอย่างละเอียดดีแล้ว และเธอก็เซ็นชื่อลงไปทั้งต้นฉบับและคู่ฉบับ โดยคิดและตัดสินใจมาเป็นอย่างดี โดยหารู้ไม่ว่าสัญญาว่าจ้างฉบับนี้จะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เธอตกลงใจที่จะไปทำงานกับทางวรารมกรุ๊ป เพื่อนำเงินค่าจ้างที่จะได้รับล่วงหน้ามาไถ่ถอนบ้านกับที่ดินออกมา ส่วนเงินที่เหลืออยู่ เธอก็จะใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลของผู้เป็นน้า น้าของเธอจะต้องหาย เธอจะรักษาท่านให้ถึงที่สุด เพราะท่านคือญาติเพียงคนเดียวของเธอ และท่านก็ยังเปรียบเสมือนกับแม่บังเกิดเกล้าของเธออีกด้วย เมื่อเซ็นชื่อลงบนสัญญาว่าจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปนัสยาก็ส่งเอกสารคืนให้แก่ทนายความของทางวรารมกรุ๊ป ทนายพิชัยเซ็นชื่อลงไปเพื่อเป็นพยานฝ่ายผู้ว่าจ้าง ซึ่งผู้ว่าจ้างนั้นเจ้านายของเขาลงนามมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองประภัย และเอ่ยบอกออกไปว่า รบกวนคุณประภัยลงนามเป็นพยานฝ่ายคุณปนัสยาให้หน่อยนะครับ ได้ค่ะ ประภัยตอบตกลง ทนายพิชัยจึงส่งสัญญาว่าจ้างทั้งต้นฉบับและคู่ฉบับให้แก่พยาบาลสาวใหญ่ ซึ่งเป็นหัวหน้าพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งนี้ลงนามเป็นพยาน สัญญาว่าจ้างฉบับนี้จะได้สมบูรณ์ถูกต้องทุกประการ ประภัยรับเอกสารไปเซ็นชื่อลงไปอย่างไม่ลังเล ก่อนจะยื่นส่งเอกสารทั้งสองฉบับคืนให้แก่ทนายพิชัย ทนายพิชัยหยิบคู่ฉบับสัญญาว่าจ้างใส่ซองเอกสารสีน้ำตาลที่เตรียมมา แล้วยื่นส่งให้แก่ปนัสยา เพื่อที่ปนัสยาซึ่งเป็นผู้รับจ้างจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน สัญญาครับคุณปนัสยา ค่ะ ปนัสยาตอบเบาๆ พลางรับซองใส่สัญญาว่าจ้างมาวางไว้บนตัก ทนายพิชัยก้มลงเปิดกระเป๋าเอกสารที่วางอยู่บนตักอีกครั้ง และหยิบซองสีขาวซึ่งมีเช็คจำนวนหนึ่งล้านสองแสนบาทที่สั่งจ่ายในนามของปนัสยาออกมา เพื่อจ่ายค่าจ้างล่วงหน้าให้แก่ปนัสยาตามสัญญา และยื่นส่งให้ปนัสยาไป ส่วนนี้ก็ค่าจ้างล่วงหน้าจำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาทตามที่ระบุอยู่ในสัญญาครับ ทนายพิชัยเอ่ยบอก ขอบคุณค่ะ ปนัสยาไหว้ขอบคุณทนายพิชัย ก่อนจะรับซองสีขาวขนาดเล็กมา ตรวจดูด้วยนะครับว่าชื่อนามสกุลถูกต้องหรือเปล่า ทนายพิชัยเอ่ยบอก เมื่อได้ยินดังนั้นปนัสยาจึงเปิดซอง และหยิบเช็คออกมาดูว่าชื่อนามสกุลของเธอถูกต้องหรือไม่ เพราะถ้ามันไม่ถูกต้อง เธอก็ไม่อาจที่จะนำเช็คใบนี้ไปเข้าธนาคารได้ ปนัสยาเก็บเช็คใส่ไว้ในซองอีกครั้งหลังจากที่ได้ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ชื่อนามสกุลและยอดเงินถูกต้องนะครับ ทนายพิชัยเอ่ยถามทันทีที่เห็นว่าปนัสยาเก็บเช็คใส่เข้าไปในซองตามเดิม ค่ะ ปนัสยาเงยหน้าขึ้นมาตอบ เพราะทุกอย่างเรียบร้อยดี ปนัสยานำซองเช็คใส่เข้าไปในซองสัญญาว่าจ้าง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองสบตาทนายพิชัยอีกครั้ง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ดิฉันขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะคะ ปนัสยาเอ่ยขอตัว เพราะรู้สึกเกรงใจเพื่อนร่วมงาน ที่เธอเบียดบังเวลางานมาทำเรื่องส่วนตัวเช่นนี้ เชิญครับ แล้วเจอกันที่วรารมกรุ๊ปนะครับ ทนายพิชัยบอก ค่ะ ปนัสยาตอบ ก่อนจะหันไปมองสบตาประภัย นัดขอตัวไปทำงานก่อนนะคะพี่ภัย ปนัสยาเอ่ยบอกประภัย จ้ะ ประภัยตอบ ขอบคุณนะคะพี่ภัย ปนัสยาไหว้ขอบคุณประภัย ที่นำข้อเสนอดีๆมามอบให้เธอ เธอจะไม่ลืมบุญคุณของประภัยในครั้งนี้เลย ไม่เป็นไรจ้ะ ประภัยตอบด้วยรอยยิ้ม ปนัสยาลุกเดินออกจากห้องทำงานของประภัยไปเงียบๆ โดยมีทนายพิชัยและประภัยมองตามไปจนลับตา ประภัยหันมองหน้าทนายพิชัยและเอ่ยถามออกไปว่า แล้วค่าในหน้าของดิฉันล่ะคะ ไม่ทราบว่าลืมหรือเปล่าคะ ฮึม ทนายพิชัยถอนหายใจในใจให้กับความโลภของประภัย ที่แสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจน ไม่ลืมหรอกครับ ทนายพิชัยบอก ก่อนจะก้มลงเปิดกระเป๋าเอกสารที่วางอยู่บนตักอีกครั้ง และหยิบเอาซองสีขาวออกมายื่นส่งให้ประภัย ซึ่งประภัยก็รีบรับไปเปิดดู ว่าจำนวนเงินในเช็คนั้นถูกต้องตามที่กิจชัยได้ตกลงกับเธอเอาไว้หรือไม่ ที่ตกลงกันไว้ก็คือ ถ้าเธอสามารถทำให้ปนัสยายอมรับข้อเสนอของทางวรารมกรุ๊ปได้ เธอก็จะได้เงินค่าตอบแทนจำนวนหนึ่งแสนบาท เป็นเช็คเงินสดนะครับ คุณสามารถเอาไปขึ้นเงินได้เลย ทนายพิชัยเอ่ยบอก ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้ามีอะไรจะให้ดิฉันรับใช้อีกก็บอกได้เลยนะคะ ดิฉันยินดีค่ะ ประภัยบอกพลางเก็บเช็คเงินสดที่ได้รับมาไว้ในซองตามเดิม ครับ ผมลานะครับ ทนายพิชัยบอกลาก่อนจะลุกขึ้นยืน ประภัยจึงรีบลุกเดินตามไปส่งทนายพิชัยที่หน้าห้องอย่างกุรีกุจอ โดยไม่ยอมปล่อยมือจากเช็คเงินสดที่ได้รับมาเลย เงินนี่สามารถซื้อได้ทุกอย่างจริงๆ ทนายพิชัยคิดในใจ เมื่อสายตาเหลือบเห็นซองเช็คที่ประภัยถืออยู่ในมือ เมื่อได้รับของขวัญในวันคล้ายวันเกิดจากบิดาเป็นรถยนต์คันใหม่ จึงทำให้โตมอนเดินทางมาร่วมงานเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของบริษัทนำเข้ารถยนต์ยี่ห้อดัง และตอนนี้โตมอนก็กำลังเดินสำรวจรถสปอร์ตคันหรูสีดำที่จอดโชว์อยู่อย่างสนอกสนใจ เพราะมันช่างสวยถูกใจเขาจริงๆ สวยสมกับราคาที่แพงลิบลิ่วของมันเลยทีเดียว และรถรุ่นนี้ก็นำเข้ามาเพียงแค่สามคันเท่านั้น คือสีแดง สีขาว และสีดำ แต่เขาชอบสีดำที่สุด เขาจึงเดินมาดูคันสีดำที่จอดอยู่ตรงกลาง และเจ้ารถคันนี้ก็ได้รับความสนใจมากเลยทีเดียว ฉันจะดูข้างใน โตมอนหันไปเอ่ยบอกพนักงานที่ยืนอยู่เพราะประตูรถถูกปิดเอาไว้ แต่แทนที่พนักงานชายคนนั้นจะรีบเปิดประตูรถให้เขาได้เข้าไปสำรวจภายในกลับบอกออกมาว่า ไม่ได้ครับ ทำไมไม่ได้ ฉันจะซื้อ ฉันไม่มีสิทธิ์ดูสินค้าก่อนหรือไง ขายของประสาอะไรวะ ไปเรียกเจ้านายแกมาคุยกับฉันเลยไป โตมอนต่อว่าอย่างไม่พอใจ คือรถคันนี้มีคนจองแล้วนะครับ พนักงานชายคนเดิมเอ่ยบอก และมันก็ทำให้โตมอนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งที่ถูกตัดหน้า ใครวะ มันมาตัดหน้าเขา โตมอนคิดในใจอย่างขุ่นเคือง แต่ฉันจะเอาคันนี้ ไปเรียกเจ้านายแกมา โตมอนสั่งอย่างไม่ยอม และไม่สนใจว่าใครจะจองรถคันนี้เอาไว้ เขาอยากได้รถคันนี้ และเขาก็ต้องได้ แต่ยังไม่ทันที่พนักงานจะตอบว่าอะไร สายตาของโตมอนก็ปะทะเข้ากับตินเข้าเสียก่อน และตินก็กำลังเดินขึ้นบันไดมาพร้อมด้วยสิทธิชัยและพนักงานชายอีกหนึ่งคน ถูกใจหรือเปล่า สิทธิชัยถามเพื่อน อืม ตินครางตอบพร้อมพยักหน้า สายตากวาดมองรถสปอร์ตคันหรูอย่างสำรวจ ถึงแม้ว่าเขาจะเห็นว่าโตมอนยืนอยู่ แต่เขาก็ไม่สนใจ เปิดประตูสิ สิทธิชัยหันไปเอ่ยสั่งพนักงานชายที่เดินตามมาให้กดรีโมทคอนโทรลเพื่อเปิดประตูรถ เพื่อนรักของเขาซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้จะได้สำรวจด้านใน ครับ พนักงานขานรับคำ ก่อนจะรีบเปิดประตูรถฝั่งคนขับให้กว้างออก เพื่อที่เจ้าของรถตัวจริงจะได้เข้าไปสำรวจดูด้านใน ตินมองผ่านเข้าไปด้านในอย่างสำรวจ และก็ไม่รู้สึกผิดหวังเลย เพราะรถคันนี้สวยถูกใจเขามากจริงๆ เขาชอบตั้งแต่เห็นในแคตตาล็อกแล้ว จึงได้สั่งจองเมื่อเพื่อนนำเข้ามา และเขาก็เพิ่งจะได้เห็นรถวันนี้ เป็นไง สิทธิชัยถามเพื่อนรัก ก็ดี แต่ไม่รู้ว่าเครื่องยนต์จะแรงจริงหรือเปล่า ตินบอก ก็ต้องลองดูว่ะ แต่ไม่น่าจะผิดหวังนะ สิทธิชัยบอก เพราะรถยนต์ยี่ห้อนี้ไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังเลยสักครั้ง เขาเองก็เช่นกัน อืม ตินเห็นด้วย ก็ฉันบอกแล้วไงว่ารุ่นนี้มันเจ๋ง สิทธิชัยบอกเพื่อน ถ้าเจ๋งแล้วทำไมไม่นำเข้ามาเยอะๆล่ะวะ ตินย้อนถามเพื่อน เผื่อว่าจะมีใครเขาอยากได้ ตินบอกต่อด้วยเสียงไม่เบานักเพราะต้องการให้โตมอนได้ยิน ไม่ละ ไม่อยากขับไปไหนมาไหนแล้วเจอคู่แฝด เพราะเขาสั่งนำเข้ารถรุ่นนี้มาเพียงแค่สามคันเท่านั้น เนื่องจากราคาสูงมาก เกรงว่าจะไม่มีใครกล้าซื้อ แต่ทั้งสามคันที่เขานำเข้ามานั้นมีเจ้าของหมดแล้ว สีขาวของเขาเอง สีแดงของคชิน และสีดำที่นำมาโชว์อยู่นี้เป็นของติน เขายืมตินมาโชว์ในงานเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ที่เขานำเข้ามาขายด้วยราคาที่ถูกกว่าคันนี้ อ้าว คุณโตมอน สนใจรถรุ่นนี้เหมือนกันเหรอครับ สิทธิชัยแซงทำเป็นว่าเพิ่งจะสังเกตเห็นโตมอน ทั้งๆที่เขาเห็นโตมอนนานแล้ว ใช่ แล้วฉันก็จะเอาคันนี้ด้วย โตมรบอกแกมสั่ง คงไม่ได้หรอกครับคุณโตมร เพราะว่ารถคันนี้เป็นของเจ้าติน สิทธิชัยบอก แต่ฉันจะเอา โตมรยังไม่ยอม คงไม่ได้หรอกครับ สิทธิชัยบอกและยืนยันอีกครั้งอย่างเบื่อหน่าย แกกล้าปฏิเสธลูกค้าอย่างนั้นหรอ โตมรย้อนถาม สายตาจ้องมองสิทธิชัยอย่างเอาเรื่อง เนื่องจากคิดว่ากำลังถูกสิทธิชัยซึ่งเป็นเพื่อนของตินกลั่นแกล้ง แต่เขาจะไม่มีวันยอม เขาไม่เคยยอมแพ้ใคร โดยเฉพาะไอ้ติน ถ้าอยากได้ก็ขอฉันสิ เผื่อว่าฉันจะใจอ่อน ยอมยกรถคันนี้ให้นาย ตินบอกเสียงเรียบ แต่ทว่าแฝงไปด้วยอำนาจ มือทั้งสองข้างของโตมอนกำแน่น สายตาตวัดมองจ้องหน้าน้องชายต่างมารดาที่เขาจงเกลียดจงชังอย่างเอาเรื่อง เพราะความสงสาร ตินพูดต่อ พลางมองโตมอนอย่างเย้ยหยัน รู้สึกสะใจที่เอาชนะโตมอนได้อีกครั้ง ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาชอบรถรุ่นนี้อยู่แล้ว จึงสั่งให้เพื่อนนำเข้ามาให้ เพราะเพื่อนเขาทำธุรกิจนำเข้ารถยนต์ยี่ห้อดัง เข้ามาขายในเมืองไทยอยู่แล้ว ไม่คิดเลยว่าโตมอนจะมาสนใจรถรุ่นนี้เหมือนกัน และแถมยังมาสนใจสีเดียวกับเขาอีกต่างหาก แต่อย่าคิดนะว่าเขาจะยกให้ ถึงแม้โตมอนจะเอ่ยขอ เขาก็ไม่มีทางยกให้หรอก ถ้าอยากได้ก็สั่งนำเข้ามาเองก็แล้วกัน เพราะคันนี้น่ะ มันเป็นของเขา ไม่มีทาง คนอย่างฉันไม่มีวันลดตัวลงไปขอร้องคนอย่างแกเด็ดขาด ไอ้ติน โตมอนเอ่ยลอดไรฟันออกมาเสียงต่ำ ดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์ มือทั้งสองข้างยังคงกำแน่นอย่างแข็งใจ ก็ดีครับ ตินบอกและจ้องหน้าโตมอนอย่างไม่นึกกลัว ได้ข่าวว่ากำลังวางแผนจะทำเซอร์ไพรส์ขอสาวแต่งงานหรอ ตินเอ่ยถามเสียงหยัน โตมอนหลีตามองตินอย่างไม่ไว้ใจ และก็แปลกใจมากที่ตินล่วงรู้เรื่องนี้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้บอกใครเลยนอกจากเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คน แกรู้ได้ยังไง โตมอนย้อนถามอย่างแคลงใจ ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันรู้ได้ยังไง เอาเป็นว่าฉันรู้ก็แล้วกัน ก็ขอให้สำเร็จก็แล้วกันนะ ตินบอกพลางส่งรอยยิ้มเยาะไปให้โตมอนอย่างเปิดเผย จะได้ไม่ต้องผิดหวังเหมือนวันนี้ ตินบอกต่อ ก่อนจะเดินผละจากไปพร้อมกับใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้มเยาะ เพราะตอนนี้ปนัสยาเซ็นสัญญาว่าจ้างกับทางวรารมกรุ๊ปเรียบร้อยแล้ว และอีกสองสัปดาห์ เธอก็จะเป็นของเขา ส่วนวันนี้ที่โตมอนตั้งใจจะชวนเธอมาฉลองวันคล้ายวันเกิดเพื่อทำเซอร์ไพรส์ขอเธอแต่งงานก็คงจะต้องผิดหวัง เพราะว่าวันนี้ปนัสยาต้องทำงานพิเศษ เธอต้องเฝ้าคนไข้พิเศษซึ่งเป็นคนของเขาทั้งคืน จะเอาเวลาไหนไปร่วมงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของโตมอนกันล่ะ โตมอนกำลังจะได้ผ่านพบกับความผิดหวังอีกครั้ง ตินคิดในใจอย่างสะใจ โตมอนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะถึงแม้ว่าคำพูดของตินจะฟังดูเหมือนคำอวยพร แต่ทั้งน้ำเสียง สีหน้า และแววตาของตินนั้นไม่ใช่เลย มันตรงข้ามกับคำพูดอย่างสิ้นเชิง